สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับเล็กช่อง wealthy rich channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาปลูกมะม่วงพันธุ์ที่เล็กชอบกินมากๆนะคะ นั่นคือเขียวเสวย อีกฝั่งหนึ่งสองต้นฝั่งนู้นนะคะ ปลูกแก้วขมิ้นค่ะ ปลูกแก้วขมิ้น แต่ตรงนี้จะมาถ่ายให้ดูนะคะ วิธีการปลูกมะม่วงของเล็ก ก็คือก่อนหน้านี้ปลูกอยู่สวนบ้านนะคะ คือถ้าใครได้ดูคลิปจะเคยเห็นว่าเล็กปลูกแล้วออกลูกแล้วติดลูกแล้วคือดกมากนะคะ ดกมากๆ มีแก้วขมิ้นนะคะ มีแก้วขมิ้นแล้วก็มีหลายพันธุ์นะคะที่ปลูกไปโชคอนันต์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ดกมากเล็กก็ปลูกแบบนี้ ส่วนแก้วขมิ้นจะเป็นคุณสานะคะ เป็นคนปลูกเนาะ ส่วนเล็กนะคะ วิธีการปลูกของเล็กก็คือ ตรงนี้มันเป็นขอบสระเนาะ ขุดสระใหม่ เล็กก็จะขุดง่ายนะคะ เราก็ขุดดินลงไป วิธีการของเล็กคือเล็กจะไม่ขุดลึก ไม่ขุดลึกนะคะท่านผู้ชม และพอเราขุดดินลงไปเนี่ย ทางพัฒนาที่ดินนะคะ เขาก็จะให้ปูนเนี่ยค่ะ โดโลไมต์นะคะ ปูนโดโลไมต์ เป็นปูนที่ใช้ปรับสภาพดินนะคะ ความเป็นกรดด่าง ดินเปรี้ยวดินเค็ม เพราะว่าเราขุดสระขึ้นมา ดินหน้าบนชั้นบนมันก็จะสลับกันนะคะ คือพลิกกลับอยู่ในนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงดินก่อนเนาะ จากนั้นเล็กก็จะเอาต้นพันธุ์ที่เขาต่อยอดนะคะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ใหญ่สูงพอสมควรนะคะ ตอนแรกเล็กว่าจะดึงถุงออกนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาใช้อีก แต่แต่ต้นนี้ก็คือมันแน่นก็ฉีกนะคะ แล้วก็จะใส่ดินนะคะ ลงไปอีก นี่คือดินชั้นบนนะคะ ดินร่วนซุยอย่างดีเลยเนาะ ใส่ลงไป ตรงนี้สังเกตว่าเล็กจะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะมะม่วงที่เราซื้อมามีปุ๋ยแน่นอนนะคะ เราจะยังไม่ใส่ปุ๋ยจนกระทั่งว่าผ่านไป สิบห้า วันนะคะ ให้เรามาสังเกตดูว่าคือต้นไม้ของเราเนี่ยมันปรับตัวแล้วเนาะ เราค่อยเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ พวกปุ๋ยคอก ปุ๋ย เอ่อ หมักใบไม้ เศษอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆเนี่ยจำเป็นมาก แล้วก็พวกแกลบนะคะ ท่านผู้ชมเอามาใส่เลย แกลบเนี่ยจะช่วยปรับปรุงดินของเรานะคะ ไม่ให้แน่นนะ เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แกลบให้ผสมกับปุ๋ยคอกเนี่ยดีมากนะคะ เล็กก็จะปลูกลงไปเพราะว่าไม่ต้องลึกนะคะ เพราะว่าสังเกตไหมว่า รากของรากแก้วเนี่ยจะยึด ตรงดิ่งลงไปนะคะ ยึดดินไม่ให้โยกเนาะ ยึดกับดินนะคะ มันจะตรงลงไปส่วนรากฝอยมันจะกระจายออกตามทรงพุ่มนะคะ ก็คือเหมือนเรากางมืออ่ะ มันจะแบบรากฝอยมันจะเป็นรากที่หากินอาหารนะคะ แล้วมันจะฟูขึ้นมาเนาะ จากนั้นนะคะเราจะห่ม ห่มดิน ห่มโคนต้นนะคะ ของต้นไม้ที่เราปลูกทุกต้นเลยนะคะ เล็กจะเอาฟางข้าวเนี่ยก็ทำเองนะคะ นวดข้าวเองเกี่ยวเองด้วย เราจะได้รู้รสชาตินะคะว่า ทำแล้วก็เหมือนออกกำลังกาย <laughs> นี่ค่ะ เอาฟางคลุม จากนั้นมาถึงขั้นตอนที่ เล็กจะวางระบบน้ำให้นะคะ มันจะมีที่เจาะนะ ตอนแรกเล็กก็ทำไม่เป็นทีนี้เขาก็สอนนะคะ คนที่เขาขายอาม่าขายก็สอนว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็ซื้อสายน้ำมานะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะ เป็น น้ำหยดแบบสปริงเกอร์ แต่ว่าไม่แรงนะคะ เป็นแบบหมุนๆ เดี๋ยวเล็กจะทำให้ดู จะมีที่เจาะแดงๆ เราเจาะรูลงไปค่อยๆเจาะนะคะ มีเสียงปักแล้วก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งง่ายๆเลยค่ะ ไม่ได้ยากเลย ผู้หญิงก็ทำได้ ใครก็ทำได้ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เพราะว่ามันแน่นมากนะคะ รูมันแน่น แบบเสียบลงไป เนี่ยค่ะ เราก็เลือกเสียบลงไปให้ลึกๆหน่อยนะคะ มันจะได้หมุนได้ เนี่ย เลือกใช้แบบนี้เพราะว่ามัน มันย้ายไปตรงไหนก็ได้ ค่ะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ จะเป็นหัวสปริงเกอร์แบบเล็กๆนะคะ หมุน วงจรเล็กๆก็เอามาใกล้กับ ต้นไม้ต้นมะม่วงของเรานะคะ ตรงนี้ดีตรงที่ว่าเราอยากจะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ ตรงที่ว่าคือมีสายยาวไงคะ สายยาวหน่อยเนาะ จะไม่เป็นแบบน้ำหยดที่กดลงตรงนี้แล้วหยดตรงนี้เลยก็คือเราย้ายไปปักตรงไหนก็ได้นะคะ นี่สวยงามมากเห็นชัดไหม ชัดไหมทุกคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ การปลูกมะม่วงแบบต่อยอดของเล็กก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ